กราบสวัสดีครับเอฟ
เออเห็นบ่
ซี พอใจดีสู้ผู้สุคนนะครับ
ผมว่าต้องเอาน้อยๆคือเขาโซ่สบายก็ห้องนะ
มื้อนี้ทางทีมงาน กะสิได้มา
เขาจะได้หูว่าเออ
ครับผม ทางทีมงานก็สิได้มาอัดคลิป อ่าความฝันพ่อใจดีเนาะครับเนาะเพราะว่าพ่อใจดีฝันเห็นเจ๊แดง อ่า เขียนตัวเลขให้แดงจึงครึ่งครับผมพ่อใจดีฝันเมื่อคืนนี้เนาะครับเนาะก็เลย ทางทีมงาน ก็เลยสิมาอัดคลิปพ่อใจดีสิมาเล่าเรื่องความฝัน
ครับพี่น้องที่
ให้เอฟ ซีของพ่อใจดีได้เบิ่งนำฟังนำว่า
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง เด้อ
เจ๊แดง
มาตาม
อ่า
ความฝันเด็ดๆฝันเน้นๆฝันแข็งๆฝัน
ของ เจ๊แดง ฝากแนวแนวทางทางความฝัน
ได้ตัวแดงจึงคืน
ให้พ่อใจดี
กับพ่อใจดีพี่น้องที่ครับ
มีตัวใดแน่เพิ่นว่าจังใดแน่
งวดนี้ ผู้ใด
เดี๋ยวเข้าไปตามกัน
เขามาก่อนดูก่อนด้วยก่อนพี่น้องที่ครับ
ไปฟังกัน อยู่ในคลิปเดี๋ยวพ่อใจดีสิเล่า
อ่ะ ตามครับผม พ่อใจดี
เล่าความฝันให้ฟังเนาะว่า
ฝันเป็นตัวใดพี่น้องที่ครับผม
อ่าเจ๊แดง เพิ่นเอาแนวทางให้พ่อใจดีแบบไหนครับผมเดี๋ยวไปฟังนำกันครับผม
ว่าสามตัวแดงจึงคืนเอามาติดตามรับชมรับฟังกัน อ่ะโอเค
ว่าสันเดเอาสามตัวไปพ่อบอกคันบ่สามตัวบ่พ่อจัดสองตัวไปอีกล่างว่าซั่นว่า
ครับผม
ก็เลยว่าอ้าว มันแม่นบ่ล่ะเจ๊แดงหวยแม่นบ่แม่นก็เอาเอาปากกามาซั่น
ครับผม
เดปากกาให้สีน้ำเงินบ่เอาเอามาหยังสีน้ำเงินน่ะอยากได้บ่คำว่าแดงจึ้งครึ่งว่าซั่นว่า
อืม ครับผมโอ้แดงจึ้งครึ่งเลย
เออครับแม่นอยากได้บ่แดงจึ้งครึ่งนะว่าซั่น
ครับผม
เออ เพิ่นก็เขียนให้ อ่าเป็นหนี้หลายซื้ออย่าซื้อหลายเด้อซื้อเอาแต่ใส่หนี้เพราะเป็นหนี้เท่าไหร่ล่ะสี่แสน
ครับ
ซื้อเอาแค่สี่แสนก็พอเด้อว่าซั่นว่า
ครับ ครับ อืม
เอาปากกามาจิ้มปากกาสีน้ำเงินให้ก็บ่เอาสีดำให้ก็บ่เอาเอาสีใดล่ะมาเอายากแท้กินได้ก็เขียนออกคือกันตัว
ครับผม
บ่เอาสีแดงมาเอาแดงจึ้งครึ่งให้เขารู้น้ำรถน้ำรถว่าซั่นว่า
อื ม ครับผม
เออ ก็เลยแดงจึ้งครึ่งมันก็เขียนให้ได้ครับบัดนี้ เขียนให้ แปด สาม เจ็ดพี่น้อง
โอ้แปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ดอันนี้เป็นความฝันเนาะครับเนาะอันนี้เป็นความฝันถามว่าว่ามันแม่นบ่ล่ะเจ๊แดงคือบ่มักแท้
ครับผม
คันเอาให้ใส่หนี้คือว่าชุดนี้เป็นชุดใส่หนี้เจ้าเด้อว่าซั่น
ครับผม
เพิ่นว่าจั่งซั่น เออ เพิ่นว่าจังซั่นก็สิว่าจังไดเอาก็ก็แล้วน้ำเพิ่น เป็นตะเบิดดีบ่ล่ะสามตัวนี่โอ้บ่เบิดดอกเจ๊แดง เงินก็บ่หลายปานใด
ครับ
คำว่าซั่นก็ เอาสองตัวไปนำว่าซั่น
ครับผมโอ้ ให้สองฮอดสองตัวพร้อม
เออเอาสองตัวล่าง เอาแขนๆเลยเด้อว่าซั่น
ครับผม
เออเพิ่นก็เลยเขียนให้อีก สามห้า
แดงจึ้งครึ่งคือกัน
ยืงเครื่องแล้วครับปากกาหยังก็บ่เอาเอาปากกาสีแดงอย่างเดียว
โอ้ครับผม
นี่แหละครับเป็นเลขที่ไปที่มาของความฝันเมื่อคืนนี้
ครับผม
ตื่นขึ้นมาจนได้เขียนไว้ย่านลืม
โอ้ ได้เขียนไว้
แม่นตื่นขึ้นมาเพิ่นบอกว่าอย่าลืมซื้อเด้อเป็นเลขชุดปลดหนี้เจ้าเด้อว่าซั่นว่า
ครับผม
แปดสามเจ็ด ว่าซั่นว่าเลขล่างสามห้า
ครับผม
มีเท่าใดให้ซื้อว่าซั่นว่า มันเป็นเลขปลดหนี้เจ้าเด้อว่าซั่น
ครับผม
เออมันแม่นถือบ่ล่ะแม่น เฮ็ดจังไดก็ถือเจ้าซื้อจังไดก็ถือว่าซั่น
ครับผมโอ้
แล้วบัดนี้ก็เอาคันให้แล้วเจ้ากินข้าวก่อนค่อยเมื่อไปปลดหนี้สิปลดหนี้ให้เจ้าแล้วว่าซั่น
ครับ
เออบัดนี้ก็เลย เพิ่นต้มปลาคอตัวบักใหญ่ ต้มปลาคอมา
ครับผม
ผู้ใดก็บ่ให้กินเทื่อ ให้ผมกินก่อน
อืม
อ่า ตักใส่ปลาคอหั่นใส่บักใหญ่โอ้ยสองนิ้วเวลาใส่ปลาคอน่ะมันใหญ่ปานใดใส่ท่อสองนิ้วหรอ
ครับผม
บ่ให้ไปกินเพิ่นว่าพ่อใจดีกินใส่ซะก่อน
ครับ
โตมันกินที่หลังหางมันกินที่หลังกินใส่มันทางในซะก่อนว่าซั่น
โอ้
เอ่อทางนอกกินที่หลังว่าซั่น
กินไส้นี่สิตีเป็นตัวเลขบ่
บ่ครับเราว่าก็สิกิน
โอ้ คำว่า คำว่าได้กินแล้วนี่ เลขเข้าแม่นบ่
เอ้าเราว่ากินข้าวกินน้ำซะก่อนก
ครับผม
ินทางในก่อนว่าซั่นเด้เพิ่นว่า
อืม
จังค่อยอั่น จังค่อยอั่นกินโตมันว่าซั่น
ครับ
ครับ ก็สิได้กินแล้วก็เออกินแล้วก็แล้วแล้วก็ผมก็สิลากลับบ้านแล้วว่า
ครับ
ก็สิลากลับบ้านเอากินแล้วล่ะอิ่มแล้วก็โชคหมานท่อนล่ะพอใจดีว่าซั่น
ครับผม
เออมันของฝากของตอนบ่มีหยังให้ก็มีแต่เท่านี้แล้วเพิ่นว่า
ครับผม โอ้ มีแต่เพิ่นว่าจั่งซี้
ก็เพิ่นว่าจังซั่นเด้
ฝันว่าแม่แดงมาบอกเป็นโตเลยแม่นบ่
เป็นโตเลยครับเขียนให้จนเสด็จขึ้นมาจนได้เว้าให้เมียฟังโอ้เจ๊แดงมาให้เรียกว่าคักแท้มาบอกว่าคักแท้ว่าซั่น
อืม ครับผม
เออ เพิ่นว่าแบบนี้ก็เอาเฮ็ดจังไดเพิ่นให้แล้วก็สิให้แบบนี้บ่หรือจังไดก็บ่ฮู้จักคือกัน
ครับผม
อ่า แล้วก็อันนี้ความฝันเนาะเป็นแค่ความฝันก็ให้เอฟซี
ครับผม
เบิ่งว่าเป็นจังได
ครับผม
เออ มักบ่มักก็มันเป็นแค่ความฝันเนาะ
ครับ
อ่า
ให้ไปพิจารณาเบิ่ง
ก็เอาแล้วแต่พิจารณาเบิ่ง
นะครับ เป็นความฝัน บางเทื่อเอาส่วนมากนี่พ่อใจดีนี่ สิฝันได้สามตัวตรงๆ เคยฝันจั่งซี้ ถูกมาบ่พ่อใจดี
อ่าเคยถามว่าเคยฝันบ่ก็เคยฝันอยู่เคยฝันอยู่แต่ก็ มันก็บ่แน่นอนแล้วแต่ปีแล้วแต่ปีมันครับสามตัวถูกเต็มๆก็มี
ผม ผมบ่ได้สามตัวจักเที่ย ครับผม
เออ สามตัวถูกก็มี
เอา ครับผม
อืมฝันว่าไปเล่นไพ่ไฮโลสิก็ถูกก็มี
ครับผม
นะครับมัน
เอาพี่น้องเอฟ ซี ครับผม งวดนี้พ่อใจดีฝันว่า เจ๊แดง
ครับ
มาบอกสามตัวแดงจึงคึง
ครับ
นะครับ บนล่าง เนาะพ่อใจดีเนาะ
แม่น
เอาพี่น้อง
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเพิ่นว่า
โอ้บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ครับเอาตรงๆเลยครับเพิ่นว่า
ครับผมบ่ต้องกลับมันบ่
เออบ่ต้องกลับเลยเอาตรงๆเลยเพิ่นว่าเจ้าบ่ต้องคันกลับแล้วมันโตดก็บ่เบิดดี เออมันสิออกตรงๆให้เจ้าเลยว่าซั่น
โอ้เพิ่นว่าอยากบดหนี้ให้ซื้อสามตัว
แม่น
สามตัวพ่อใจดีว่า เงินสิบ่พอ
แม่น
เอาสองตัวไปพร้อม
แม่น
เอาพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะให้เบิ่งตัวเลขกันนะครับ พ่อใจดีฝันนะครับผม อ่ะนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่พ่อใจดีเลขพ่อใจดีเด้อพี่น้องเด้อฝันดี ฝันดีสองสามคืนซ้อนฝันว่าแม่แดงมาบอก นะครับอันนี้เอาไปพิจารณา กันนะครับว่า ชอบบ่ถ้าชอบไปเอาบ่ชอบก็ผ่านแต่ว่าเลขชุดนี้เป็นเลขชุดปลดหนี้นะครับชุดปลดหนี้กับพ่อใจดี
ครับ
นะครับ เพิ่นแม่แดงเพิ่นว่าอยากให้เบิดหนี้
แม่แดงแม่แดง เพิ่นว่าจะให้ไปเอาชุดปลดหนี้เจ้าเด้อว่าซั่นว่า
กับผม แปดสามเจ็ด
ครับ
สามตัวบน
ครับ ครับ
ตรงตรงบ่ต้องกลับว่าซั่น
ตรงๆบ่ต้องกลับ
บัดนี้สามห้าล่าง
แม่น
กับสามหาล่างอีก
แม่น
ตรงตรงอีก
ตรงๆอีกก็บ่ต้องกลับครับผมว่าจังซั่นเด้
ครับผม ครับผม เอาพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ ความฝันของพ่อใจดี อาจจะเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งหรือเลขล่างสองตัวตรงๆก็เป็นไปได้ นะครับพี่น้องเอาฉะนั้นแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อใจดีที่มีแนวทางมาฝากกันนะครับซึ่ง กะดันด้นด้นลั่นมา จนฮอดซองดาวพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเพื่อมาติดตามความฝันดี ของพ่อใจดี สามตัวสองตัว เอาไปพิจารณาพี่น้องครับผม ขอบคุณขอบคุณครับผม
ครับผม เอาครับผม นี่คือสำหรับความฝันของพ่อใจดีเนาะครับเนาะงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกหกพี่น้อง พ่อใจดีก็ได้เล่า เรื่องที่ความฝันของพ่อใจดีแล้วเนาะครับเนาะ จากสีแมนบ่แมนมันก็เป็นแค่ความฝันเนาะพี่น้องเนาะฟังแต่ว่าความฝันเนาะ ถ้ามันแมนมันก็ดีไปพี่น้อง อันนี้ได้ฝันก็ได้มา ได้บอกได้กล่าวให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ฟังไปพร้อมๆกัน ว่าความฝันของพ่อใจดีเนี่ยสิเป็นจริงบ่หรือว่าสิฝันแบบใดพ่อใจดีก็ได้นำมาเสนอนำมาเว้ามาจาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังไปพร้อมๆกันแล้วเนาะครับเนาะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลพี่น้องแคปหน้าจอแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใจดี พอจะมีกำลังแรงใจไปหาแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องเนาะครับเนาะงวดวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกหกพี่น้อง งวดปีใหม่ไทยเฮาพี่น้องเดินทางกลับบ้านขอให้ตลอดปลอดภัยฮอดบ้านฮอดซองเด้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีให้มีแต่โชคแต่ลาภงวดวันที่สิบหกเมษายนนี้เฮาสิได้ร่ำรวยไปพร้อมๆกันพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ได้มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับผม